มาที่นี่อย่างที่ฝันบอกเขาฝันจะพามาล่องแพจริงๆกิจกรรมที่นี่อะค่ะพี่ปุ้ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมหลัก ๆ เลยก็คือล่องแพไม้ไผ่ค่ะ
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะล่องแพ
ก่อนลงแพสำคัญเลยที่หนึ่งเลยก็คือต้องมีเสื้อชูชีพนะคะเพราะเราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยนะคะต้องมีเสื้อชูชีพก่อนลงแพ
อ่า อืม มีให้ทุกคนทุกไซส์
ทุกคนค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วมีกฎอะไรอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ห้ามนำเครื่องดื่มมึนเมาลงไปในแพอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ
อืม อืม
ก็จะเป็นอ่าเหมือนเป็นวิสัยของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเขาก็ไม่ทำ
อ่าที่ควรจะเป็นในเวลามาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งอย่างค่ะฝันจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อจะแบบเปียกช่วงล่างอะไรแบบนี้เพราะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาให้เล่นน้ำอะไรอย่างนี้ได้ใช่ปะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดว่ายน้ำกันนะคะเดี๋ยวเราไปล่องแพไม้ไผ่กันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการล่องแพไม้ไผ่นะคะแพก็จะมีหลายประเภทนะ อย่างประเภทของเรานี้ก็จะมีที่นั่งให้แล้วก็จะมีแบบเออที่เป็นแบบเรียบๆเหมือนนักท่องเที่ยวเขานั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีพี่ทีมงานนะคะคอยหยั่งข้างล่างเนี้ยเป็นทรายแล้วแต่น้ำที่เนี่ยเขาดูเขียวๆเนาะ เขาใส่เฮลบูบอยลงไปเหรอพี่ปุ้ย
น้ำจะเป็นน้ำธรรมชาติค่ะ เป็นน้ำแร่
อ่ะไปไปไป
ไปจ้าเจอกันที่นู่น
ไปไปเดี๋ยวมันมาลัง
อ๋อที่มาแวะก็คือแวะให้นักท่องเที่ยวแล้วเขาก็จะมีแวะให้เล่นน้ำเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้น้ำมันไหลมาจากตรงน้ำตกอย่างสูงเลยอะ จุดนี้เนี่ยที่ฝันบอกว่าจะมีน้ำไหลลงมาใช่ไหมตรงนี้แหละที่เราจะมาให้ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงเล่นน้ำได้นะคะเขาก็จะทำแบบเป็นจุดโดดน้ำอะไรทำไมไปเพราะว่าจุดนี้เนี่ยน้ำจะไหลมาจากน้ำตกเหรอคะพี่ปุ้ย
น้ำจะไหลมาจากบนเขาเลย
บนเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไหลลงไหลตรงมาจากเขาเลยค่ะ
ที่เห็นเลย
ลอดถ้ำมาเลยค่ะ
หรอ
น้ำก็เลยจะมีลักษณะที่แบบเขียวแล้วก็เย็นเหมือนน้ำเป็นน้ำหินข้างล่างมันจะเป็นหินปูนนะคะน้ำหินปูน
ค่ะ จริงแล้วน้ำไหลแรงมาก
ใช่ <chuckles>
โอเคไปกันต่อ
ก็จะเป็นจุดสิ้นสุด แล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับ
อ่า
ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเล่นน้ำตรงนี้ต่อก็ได้ ก็แวะเล่นแล้วก็แวะให้เล่น
จุดนี้นะคะจุดนี้นะคะจะเป็นจุดสิ้นสุดของการล่องแพนะสามารถลงเล่นน้ำได้ก็ใครที่แบบมานั่งตรงนี้เนี่ยจะมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เวลาเต็มที่เลยนะคะอยากจะเล่นน้ำจุดนี้หรือว่าอยากจะเล่นน้ำจุดเริ่มต้นข้างบนก็ได้ค่ะบรรยากาศดีมากนี่ฝนลงปอแปะ
สวยงามมากเหมือนกับเทพนิยายเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีสถานที่ที่สวยมากๆแบบนี้อยู่ด้วย